หมดกันภาพลักษณ์ไทย การท่องเที่ยวไทยไปหมดแล้วครับตอนนี้ขอทานเขมรบุกสุขุมวิทครับโอ้โหเอาเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับไปเกาะแข้งเกาะขาฝรั่งหน้าเซเว่นเลยครับรอพวกเศษเงินตังทอนนะครับตอนนี้มันบุกใจกลางเมืองแล้วนะครับมันส่งเด็กมาก็คือแบบเหมือนถ้าเกิดทำอะไรก็เหมือนรังแกเด็กนะครับมันซึ่งมันเอาเด็กมาหากินนี่มันทุเรศนะครับ เอ้ยเขมรทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปพร้อมกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆมานั่งรอเลยครับมือตีนเท้าดีปกตินะครับเนี่ยหน้าเซเว่นเลยนะครับอ่ะเนี่ยนะครับมันก็นั่งรอเลยเย็นด้วย พอฝรั่งออกมาปุ๊บมันก็จะสะกิดแข้งสะกิดขานะครับดูฮะเพื่อจะเอาเงินนะครับเนี่ยถ้าไม่ให้มันก็แบบดูมองหน้ามองตาเหมือนเหมือนจะพูดแขวะเลยเห็นไหมบอกไปเอาเงินทอนมาเลยไปเอาเงินทอนมาเลย จะเอานะครับดูที่มันมันเกินไปแล้วอ่ะนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไทยทำไมไม่มีใครรู้เรื่องเลยเหรอไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะครับอืมมันเสียดายภาษีไหมเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นแล้วก็แบบว่าอืมนะครับ อ่ะ จากเมืองสวรรค์ของเทวดากลายเป็นสวรรค์ของขอทานไปแล้วนั่นไงผมว่าแล้วนะครับขอทานบุกเยอะเลยนะครับ อันที่จริงควรแก้ที่ ห้ามอ๋อห้ามห้ามห้ามท้องห้ามคลอดนะเออใช่เวลามันมาคลอดมามามีลูกมันก็เป็นภาระอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเราถ้าพบเห็นที่ไหนก็แจ้งความโอ้โหตำรวจจะทำแล้ว มันอยู่กันเกินขนาดนี้นะครับดูแล้วน่าเกลียดจริงๆครับเหมือนประเทศปล่อยปละละเลยใช่ ประจานหน่วยงานที่รับผิดชอบไปเลย ประจานเขาก็ออกมาแก้ตัวอีกมาตรวจแล้วผมไม่เจอครับไม่เจอ เฮ้ย เซเว่นน่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะอ๋อเออเซเว่นน่าจะแจ้งนะครับ น่าอับอายเออ เกินไปนะครับ ก่อนหน้านี้เคยดีกว่านี้เยอะใช่ครับเออบอลมาเนี่ยเสียมันก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยคนต่างชาติมันก็เหมาเป็นคนไทยหมดนะครับเขามาเที่ยวไทย เสียภาพพจน์หมดใช่ครับ ผู้ว่ากทมศึกษางานมาดีเออนะครับมันอยู่ที่ผอ.เขตนะครับน่าจะต้องไปดูนะครับถ้าปล่อยอย่างนี้ก็นั่นแหละเสียชื่อไปนะครับ แจ้งตำรวจมาจับแจ้งตำรวจมาก็ลุกขึ้นหนีครับตำรวจก็มาไม่ทันแล้วมันมีต้นทางอยู่นะครับมันจะมีคนคอยส่งซิกอยู่เห็นตำรวจมาก็ส่งซิกปุ๊บหนีปั๊บนะครับ ต้องไปขอหน้าสถานะเออนะครับ ยิ่งช้ายิ่งจัดการยากอืมใช่ครับมันเกลื่อนเมืองแล้วครับอย่าให้นะคะถูกต้องครับอย่าให้ครับแล้วดีไม่ดีต้องกักตัวจับตัวไว้เลยครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะจริงจังนะครับใช่ครับมันเสียดายภาษีนะครับภาพลักษณ์ของประเทศเสียหมดนะครับ แล้วนักท่องเที่ยวเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนไทยใช่นะครับ ผู้ว่าทำงานบ้างหายไปเลยใช่นะครับอืม กลางเมืองเลยตำรวจไปไหนหมดนั่นน่ะสิ รู้สึกเสียดายภาษีใช่ไหมครับอืม ตำรวจแม่งไม่เคยรู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะครับต้องให้ประชาชนรู้ก่อนทุกทีไม่รู้เป็นไรจ้างประชาชนไหมนะครับใครแจ้งเบาะแสแล้วมีเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเชื่อไหมดีทำงานดีกว่าตำรวจอีกมันต้องไปเรียนด้วย เสียดายจัดเลยนะครับอืม เขมรอีกแล้วเออใช่ครับปล่อยกันแบบนี้ได้ไงนี่ถึงขนาด นี้แล้วนะครับขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปก็น่าเออไปขอทานหน้าสตชเลยนะครับ จังหวัดไหนกรุงเทพครับ ทำให้ประเทศไทยดูแย่ลงนะครับใช่เสียหมดนะครับแย่ลงทุกวันทุกวันเพราะไอ้พวกเนี้ยนะครับ ถ้าไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นนมก็จะเป็นแบบอินเดียนะครับนักท่องเที่ยวหายหมดใช่มึงไม่จะมาจัดการนะครับให้มันไปขอหน้าสถาน นายนี่เลยสตชเลยนะครับหยามเลยนะครับ ทำอะไรไม่เคยรู้เรื่องเลยตำรวจประเทศไทยแม่ง พูดแล้วขึ้นนะครับพูดแล้วขึ้นอ่ะพอพอนะครับอารมณ์ไปก่อนนะครับ มันเสียดายภาษีไงนะครับคนไทยรู้แต่ตำรวจไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับตำรวจไปไหนนะครับ เออ สภาพพี่ไทยตอนนี้เออ เห็นแล้วหมดกันนะครับ พระเจ้าช่วยพระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ครับเราช่วยกันเองนะฮะเหมือนสนุกเลยเด็กมานั่งขอทานได้รับแอร์นะครับ รอรับเศษเงินนะครับวันได้เยอะกว่าเราทำงานอีกนะครับเนี่ยเออเราก็จะทำได้แต่ละคลิป คลิปหนึ่งได้ทีเหรียญสองเหรียญเองนะครับโอ้โห บางทีไม่ได้สักเหรียญเลยนะครับอืมมันก็ ทำคนสุจริตก็ท้อใจนะครับอืม น่าอายเข้ามาถึงเมืองหลวงใช่ครับเจ้าหน้าที่ตาบอดกันหมดนะครับ อืมต้อง ตีนแหกตามั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับถึงจะรู้เรื่องนะครับอืมส่งกลับประเทศบ้างนะครับ เอออ่ะโอเคครับพูดแล้วก็อารมณ์ไม่ค่อยจะดี แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวปรับเนื้อปรับตัวปรับอารมณ์ก่อนนะครับพูดแล้วขึ้นครับสวัสดีครับ